สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูขวัญค่ะ
คุณครูวันค่ะ
ครูหวาดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่อง หนูน้อยนักประดิษฐ์นะคะ หรือนักประดิษฐ์ตัวน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เด็กๆ เนื้อหาการเรียนรู้ค่ะ ความหมายของนักประดิษฐ์ตัวน้อยหมายถึงการนำเศษวัสดุต่างๆ หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนำมาเป็นสิ่งของใหม่เพื่อนำไปประโยชน์ในการใช้สอย หรือนำมาเป็นของเล่นหรือเพื่อความสวยงาม เช่นนำมาเป็นประดิษฐ์เป็นของเล่น หรือนำเป็นสิ่งของที่ในการเรียนรู้เป็นสื่อและนำสิ่งของนั้นมาเป็นผลิตเป็นของเหลือใช้ที่นำมาขายได้
ประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ ก็จะมีของเล่นต่างๆที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง เช่นการพับของเล่น พับเรือ เครื่องบิน ปลา พับของเล่นง่ายๆ บางทีเด็กๆก็ทำได้ตามที่คุณครูได้สอนไว้นะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะพับของเล่นให้เด็กๆได้เล่น สมัยก่อนคุณครูก็ได้เล่นของเล่นพื้นบ้าน เช่นม้าก้านกล้วย คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะประดิษฐ์ของเล่นให้คุณครูเล่นนะคะ สมัยที่คุณครูยังเด็กอยู่ และมีงานประดิษฐ์ตกแต่งบ้านนะคะ นี่คือเป็นงานประดิษฐ์ตกแต่งบ้าน เช่นทำดอกไม้ ทำรูปการ์ตูน ทำโมบายเพื่อตกแต่งบ้านให้สวยงามค่ะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คืองานประดิษฐ์ของใช้นะคะ คุณครูก็ทำที่เสียบปากกาและของใช้ต่างๆ จากแกลนกระดาษทิชชู่นะคะทำกล่องปริศนาจากกล่องนมทำที่เก็บเอกสารต่างๆ จากกล่องนมทำสื่อการสอนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วคุณครูก็จะทำสื่อการสอน เช่น คุณครูก็ทำหมวกรูปสัตว์ต่างๆ เพื่อให้เด็กได้สวมใส่ในการที่คุณครูเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เด็กๆก็จะได้สวมใส่ด้วย งานประดิษฐ์ของงานพิธี งานประดิษฐ์ของงานพิธีก็จะมีบายศรีสู่ขวัญ ขวัญฝ้ายผูกมือ ขันขอขมา พานพุ่ม มาลัย งานประดิษฐ์อีกอย่างที่เราทำในโรงเรียนเป็นประจำทุกปี ก็คือการทำกระทงนะคะ เด็กๆกับคุณครูก็จะได้ทำร่วมกันและสนุกสนานมาก
ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ 1. ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หลังเลิกเรียน เสาร์อาทิตย์ วันหยุด 2. ช่างสังเกต เวลาสังเกตแล้วจะได้มองเห็นความแตกต่าง 3. มีความคิดสร้างสรรค์ เกิดไอเดียใหม่ๆ 4. ภาคภูมิใจในงานของตน เวลาได้ทำงานที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
เด็กๆค่ะเมื่อกี้เราเรียนรู้สู่เนื้อหาไปแล้วนะคะต่อไปคุณครูจะได้มาแนะนำเศษวัสดุเหลือใช้ที่คุณครูนำมาผลิตเป็นสื่อให้เด็กๆนะคะ นี่คือลูกสตรอเบอรี่นะคะเด็กๆผลิตจาก ถุงที่เราใส่แอปเปิลนะคะถึงหรือผลไม้ต่างๆอย่างเช่นส้มเขียวหวานนะคะแล้วขวดน้ำและ นี่เป็นแก้วของไอติมนะคะแก้วของไอติมที่เราจะกินเหลือใช้มานะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นแกนทิชชู่นะคะเรานำมาเป็นสื่อวัสดุสำหรับใส่ปากกาใส่ดินสอนะคะเด็กๆแล้ว อันนี้ก็คือหน่วยเราจะใช้เป็นหน่วยการเรียนรู้ก็คือหน่วยบ้านสุขสันต์นะคะเด็กๆ นี่เป็นหุ่นมือนะคะหุ่นมือที่คุณครูผลิตให้เด็กๆก็คือใช้เล่านิทานใช้ในการเล่านิทานให้เด็กๆนะคะ มีรูปภาพผึ้ง ผีเสื้อ แล้ว มดนะคะเด็กๆแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ เศษวัสดุนี้ก็คือเกมการศึกษาเกม ช้อนตามหาสีโดยที่เราจะใช้ช้อนนี่นะคะใส่ไปในสีต่างๆที่เราทำโดยเราทำจากแกนทิชชู่แล้ว และใช้ กระดาษสีต่างๆนำมา ล้อมรอบแกนทิชชู่นะคะอีกอันหนึ่งก็คือ เศษวัสดุเหลือใช้เหมือนกันอันนี้เราจะไว้เรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องรูปทรงต่างๆนะคะสำหรับครูขวัญมีสิ่งของแนะนำให้เด็กแค่นี้นะคะต่อไปครูขวัญจะได้แนะนำให้เด็กๆอีกค่ะ
ประดิษฐ์ตัวน้อยนะคะก็จะมีของเล่นที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง ของเล่นที่ประดิษฐ์ขึ้นเองคุณครูก็จะ ประดิษฐ์ให้เด็กๆได้เล่นนะคะจะเป็นเรือ เป็นรูปปลาที่คุณครูประดิษฐ์ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็สื่อการสอนอันนี้คือเครื่องบิน เครื่องบินที่คุณครูทำให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ แล้วก็จะมีหมวกนะคะหมวกที่คุณครูใช้เล่านิทานให้เด็กๆสวมใส่ ให้เด็กๆสวมใส่ในการเล่านิทานนะคะ แล้วก็จะมีกล่องให้เด็กๆได้เล่นกล่องมหาสนุก สีตามหา หลอดตามหาสี ก็จะหยอดลงไปในกล่องนะคะ แล้วก็งานประดิษฐ์ที่คุณครูเคยใช้ก็คือคุณครูก็จะใช้แกน ของกระดาษทิชชู่เอาไว้เสียบปากกาไว้เสียบของใช้ที่คุณครูใช้เป็นประจำนะคะ คุณครูก็จะได้ทำหมวกนะคะ นี่คือหมวกหมวกให้เด็กๆได้สวมใส่หมวกอีกอันหนึ่งเป็นรูปนกนะคะ แล้วก็คุณครูก็ทำสื่อการสอนสัตว์ต่างๆอันนี้ก็จะเป็น แมวจะมีแมวมีเสือมีช้าง ให้เด็กๆได้ทายกันว่าเป็นสัตว์ อะไรนะคะ แล้วก็จะมีนกยูงบ้านเราก็จะมีนกยูง คุณครูก็เคยพาเด็กๆรุ่นก่อนๆไปดูนกยูงที่ สวนป่านกยูงบ้านโฮ่งนะคะ ต่อไปคุณครูหวัดก็จะแนะนำของงานประดิษฐ์ที่คุณครูหวัดได้ทำขึ้นนะคะ
ต่อไปครูหวัดก็จะพูดต่อเรื่องงานประดิษฐ์ต่อจากครูวันนะคะ ของครูหวัดก็คือสิ่งที่ทำมาจาก รังไข่นะคะที่ใส่ ไข่ก็เป็นสัตว์ต่างๆแล้วก็แกนทิชชู่ก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ ต่อไปก็คือจิ๊กซอว์ค่ะจิ๊กซอว์ต่อภาพเราก็ทำภาพแล้วนำมาต่อกันนะคะ ค่ะ ส่วนไม้ก็ทำจากไม้ตะเกียบนะคะที่เราใช้แล้วแล้วก็บัตรคำนะคะเป็นตัวเลขแล้วก็ผลไม้ค่ะสำหรับการบ้านนะคะกิจกรรมการเรียนรู้นะคะทุกห้องนะคะก็จะมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ หน่วยนักประดิษฐ์ตัวน้อย จะมีหน่วย จับคู่ภาพที่เหมือนกันให้ถูกต้องนะคะให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็ ระบายสีตามรูปนะคะ ส่วนใบงานแบบฝึกหัดก็จะมีภาษาไทย ลากเส้นเหมือนกันนะคะตามตัวเลขและก็พยัญชนะ สองหน้านะคะสำหรับทุกห้องค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ
เด็กๆคะ สิ่งของเหลือใช้ของเรานะคะนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของมากมายนะคะทั้งเป็นสื่อการเรียนรู้ทั้งที่เราจะนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ และนำไปขายได้นะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนะคะอยู่บ้าน ขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยผลิตสื่อเล็กๆน้อยๆ ให้เด็กด้วยนะคะอย่างเช่นไม้ไอติมก็สามารถนำมาเป็นสื่อได้นะคะ สำหรับวันนี้ หน่วยการเรียนรู้เรื่องนักประดิษฐ์ตัวน้อยคุณครูขอสอนเด็กๆแค่นี้ก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะทำการบ้านส่งคุณครูด้วยอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย